พาไปแล้วอีกหนึ่งพื้นที่ค่ะเทศบาลเมืองควนลังค่ะเขาก็รวมกันสืบสานประเพณีวันสงกรานต์จัดพิธีสรงน้ำพระรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุแล้วก็ก่อเจดีย์ทรายค่ะ นายสมบูรณ์ปัญญาธนากรนายกเทศมนตรีเมืองควนลังค่ะเป็นประธานเปิดกิจกรรมส่งเสริมประเพณีเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะณวัดควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยมีผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลส่วนราชการเจ้าหน้าที่และก็พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองควนลังและก็ใกล้เคียงเข้ารวมเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้ตระหนักถึงความสำคัญของประเพณีไทยแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณและก็สร้างความสามัคคีระหว่างประชาชนกับหน่วยงานของภาครัฐค่ะ
ภายในงานนะคะก็มีการก่อเจดีย์ทรายการส่งนามพระพุทธสิหิงค์ส่งนามรูปเหมือนพระครูวิสารธรรมคุณที่ว่าหลวงพ่อแปลงติสโรการรดน้ำข้อพรจากพระครูอุทัยธรรมธาดาเจ้าคณะอำเภอหาดใหญ่แล้วก็รดน้ำข้อพรผู้สูงอายุในพื้นที่นี้รวมสองร้อยสามคนเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ของไทยนั่นเองค่ะเห็นบรรยากาศแล้วก็อบอุ่นนะคะ
อืม
มีผู้สูงอายุเนี่ยสองร้อยกว่าคนเลยนะคะที่มารวมรับน้ำนะคะจากผู้บริหารแล้วก็พี่น้องประชาชนที่มารดน้ำขอพรนะคะ
ค่ะ อืม